สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะตามต่อรุ่นกันต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจะแนวทางของอังคาร ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ดจะพฤศจิกาเนาะสองห้าหกแปดจ้าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์ แนวทางรอบเช้าเด่นหนึ่งกับศูนย์ผลของรอบเช้าจะบนมาตองแปดล่างมาแปดหกหาพลาดไปบ่มีหยังเลยมีแต่แปดแปดเดินดีค่ะ แถมมาตองอีกต่างหากบ่เผื่อแผ่ตัวอื่นเลยมาตองแปดแปดหกนำเข้าไปอีกมีแต่แปดแปดบนแปดล่าง สำหรับรอบบ่ายสองกับหนึ่งผลของรอบบ่ายห้าหกห้าศูนย์สี่แปดเข้าไปอีกสำหรับหาศูนย์ของเฮาอยู่เศร้าโตเน้นมาออกบ่ายอีกจ้ะ สำหรับแนวทางถือว่าพลาดไปเนาะอู้เกินหน้าเกินตาไปโพดฮั่งเส็งช่วงนี้ สำหรับวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าอย่าท้อจ้าพี่น้องอย่าท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือจ้าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับแนวทางของเฮาเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรูดตัวจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะวิเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะอย่างฮั่งเส็งช่วงนี้จับทางยากก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะรอให้แนวทางมาตามสูตรก็คอยมาตามรุ่นกันใหม่เนาะจ้ะถ้าออกแบบนี้ก็ปวดหัวคือกันจ้ะ มีแต่แปดอย่างเดียวเลยเนาะ แปดกับแปดขากแปดแน่มาตองแปดอีกต่างหากซ้ำนะ แถมมาแปดหกล่างก็มาสี่แปดเข้าไปอีกเบิดตัวสิออกแล้ว สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้รุ่นกันต่อจ้า แนวทางรอบเช้ามื้อนี้เลขเด่นให้แปดกับเจ็ด ขอให้มาอีกละกันแปดเนี่ย มาได้มาดีแต่ช่วงนี้ แปดกับเจ็ดวิ่งลูดจะใช้วิ่งใช้ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้าสำหรับเด่นแปดของเฮารอบเช้ามื้อนี้แปดแปดนี่เด่นอยู่เด้อจ้าสำหรับแปดแปดเบิ่นตัวเก่าฮะเปรียบเทียบเบิ่งได้เด้อจ้าแต่ว่าตัวประกบคู่นี่รู้สึกว่าสิกระจายอยู่แต่ก็มักอยู่เบิ่นตัวเก่า อันนี้คืออธิบายตามสูตรเด้อจ้า จับคู่แปดห้า เลขกระจายกับโคตัดออกละกันเนาะเบิ่นแปดแปดเนี่ย แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่แปดสอง สำหรับเด่นเจ็ดรอบบ่ายอ่ารอบเช้าเจ็ดห้า ศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สำหรับแนวทางรอบบ่ายสามกับสอง จับคู่เด่นสามรอบบ่าย แปด สามเจ็ด ห้า ศูนย์ สามสี่สำหรับเด่นสอง แปด สอง อ้าวสิเขียนสองหาก็มาเขียนสองเจ็ดละบัดขอแก้ไขนิดหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ตาลายแล้ว รุ่นห่างเสียงบ่ม่วนเลยช่วงนี้ เขียนผิดเขียนถูกละอันนี้คือสองหาจะขอแก้ไขนิดหนึ่งจ้ะแต่เป็นคู่เด่นเด้อนี่ถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จะสำหรับคู่เด่นของเรา จับให้แต่คู่เด่นแปดสามสามแปดสำหรับ สองสองเจ็ดเจ็ดสองเสากับบ่ายบ่ได้จับให้เนาะ ตามต่อจ้า สองห้าตามด้วยสองศูนย์ละกัน สองสี่ สองหก อันนี้คือสองห้าจ้ะ สำหรับตัวเน้นของเฮาจ้ะเด่นสอง ระบายเน้นสองแปดกับสองศูนย์ สามห้าสามแปด รอบเช้าเน้นเจ็ดสี่เจ็ดแปด สำหรับเด่นแปดรอบเช้าจะแปดห้ากับแปดศูนย์ละกัน ออกเลขแบบเกินงามโพดไว้ตองแปดมาเลย สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ขอให้มาปังปังตัวเน้นตัวเจาะเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนล่างละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะตามที่อธิบายไปในต้นต้นคลิปเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า